ครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายออมทรัพย์ น้องชมพู่นะครับ ก็พบกับ บรรยากาศหนาวๆเย็นๆนะครับ วันนี้ก็ พาพ่อใหญ่มาผิงไฟแต่เช้าแล้วก็เราเพิ่งอาบน้ำให้นะครับผม ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วครับ ช้างทุกเชือกก็จะจุดไฟให้ นี่ก็จะเป็นน้องชมพู่นะครับ ชมพู่ ชมพู่ สวัสดีค่ะเลย ค่ะก่อน เสียงเลยเลย พู่ สวัสดีค่ะสวยๆ ย่อขาด้วยเลยย่อขาดีๆ เสียง นี่นะครับน้องชมพู่ของเรานะครับ จุดไฟให้ทุกเชือกครับ นี่ก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับ แดดเพิ่งออกนะครับวันนี้ ก็เลยอาบน้ำให้พ่อใหญ่แล้วครับ ก็กินใบสับปะรดนะครับวันนี้มีใบสับปะรดกินด้วยนะครับ ดูน้องชมพู่เรากิน เหลือเยอะเลยนะครับวันนี้ บรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเราจะ พาไปดูโพธิ์ทองนะครับวันนี้ นี่ก็จะเป็นพ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่โพธิ์ทอง อายุ30 กว่าปีครับ นี่ครับ วันนี้ยังไม่ร้องกินนะครับเพราะว่ามีของกินอยู่นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ ก็ ชมพู่ยังไม่อาบน้ำนะครับวันนี้ ยังไม่มีเชือกไหนอาบน้ำเลยครับมีแต่ พ่อใหญ่นะครับพ่อใหญ่อาบให้แล้วครับนุ่นนพคุณนะครับ อ้วนนุ่นครับ พ่อใหญ่เราอาบน้ำแล้ว มาไปนะ มา เมื่อวานก็หนาวนะครับ หนาวเย็นเลยครับ ลมทะเลก็พัดขึ้นมานิดนึงนะครับ ต้องจุดไฟนะครับ ให้มีควันนิดนึง เพื่อความอบอุ่นของช้างนะครับ นพคุณก็จุดนะครับ ต้องจุดนะครับผม เพราะว่าช้างก็หนาวเหมือนกันนะครับ เชือกนี้อ้วนมากครับนี่นพคุณ นพคุณ นพคุณ จ้าเร็ว จ้าก่อน เสียง มานี่มา มา มา บนสูง บนสูงบน สูงบน นี่ครับ สาวสวยของเรานะครับ สาวสวยแห่งปางช้างหัวหินนะครับ หมู่บ้านช้างหัวหินนะครับ นพคุณมีลูกแล้วเชือกหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้ผสมยังไม่ติดเลยนะครับผม ก็ เขาอ้วนนะครับ อ้วนแล้วติดยากนะครับ แต่เขาเป็นช้างแสนรู้นะครับ ช้างเชือกนี้ ใจดีนะครับ ไม่ดุครับ ถ้าไม่มีควานก็เข้าได้หมดนะครับ ช้างเชือกนี้ คือเป็นช้างแบบ ชอบอยู่กับคนครับ ชอบคนมาก ยิ่งใครมี ของกินมาจับมาลูบบ่อยๆเนี่ยติดเลยนะครับ ติดมากกว่าควานอีกนะครับ เนี่ยพ่อใหญ่ของเรา กินเยอะนะครับ พ่อใหญ่กินจนท้องป่องแล้วนะครับ เอาบรรยากาศยามเช้านะครับ มาให้ดูนะครับผม FC ทุกท่านได้ดูครับ โอ้ย อาบน้ำไปสีก็จะ เผือกหน่อยนะครับ <laughs> เบนไป ถูต้นไม้แรงมากครับพ่อใหญ่เวลาถูนะครับ เฮ้อ ก็ฝาก ติดตามกันเยอะๆนะครับผมฝากติดตามคลิป ช่องพลายออมทรัพย์น้องชมพู่ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่จะเป็นน้องชมพู่ action หน่อย ชมพู่ action สูงบนสูง สูงบน นี่ครับ ก็ฝาก ติดตามหน่อยนะครับก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีค่ะเร็วชมพู่สวัสดีค่ะสวยๆ บนสูงย่อขาด้วยสวัสดีค่ะ